สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านต้นเนื้อย่างเกาหลีนะครับ อยู่หน้ามหาลัยมทสนะครับ หรือมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ เป็นร้านเนื้อย่างนะครับ เปิดตอนเย็นนะครับ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ นี่เป็นถนนที่จะเข้ามหาลัยมทสนะครับ วันนี้มารับลูกสาวนะครับ ตอนเย็นพอดีลูกสาวติวอยู่ก็เลย พาคนเล็กนะครับ มากินเนื้อย่างรอนะครับน้ำจิ้มเขาจะมีน้ำจิ้มให้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ผักเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่ว่า แต่ว่าเนื้อย่างนั้นเราสั่งนะครับ จะมีชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ส่วนผักเติมไม่อั้นครับ อันนี้สั่งชุดใหญ่มานะครับ ผักนี้เราเติมได้ไม่อั้นตลอดนะครับ เป็นบุฟเฟ่ผักนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีพื้นฐานแล้วก็จะมีพวกพริกแล้วก็กระเทียมนะฮะ ใครชอบเผ็ดชอบรสเข้มข้นก็สามารถเติมพริกเติมกระเทียมได้นะครับ ผมก็จะชอบเอ่อกินรสจัดนะครับ ก็จะเติมพริกเติมกระเทียมนะครับ ก็มีหมูสามชั้นนะครับ มีพวกหมึกพวกหมูหมักอะไรพวกนี้นะบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ชิลๆอากาศเย็นสบายนะฮะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ก็จะมีฝนมาบ้างนะฮะ ก็กินเนื้อย่างร้อนๆนะฮะ กับครอบครัวตอนเย็นๆนะครับ สบายๆนะฮะ หมูสามชั้นมันๆย่างหอมๆนะครับ ก็จะมีพวกปลาหมึกพวกอะไรครับ น้ำซุปเขาก็โอเคครับใช้ได้นะครับ นะครับ ก็ชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่สี่คนพ่อแม่ลูกนี่ก็อิ่มนะครับ ผักก็เติมได้ไม่ไม่อั้นนะครับ เป็นบุฟเฟ่ผักนะครับ ก็น้ำจิ้มก็รสเข้มข้นนะครับ อร่อยใช้ได้นะครับ เนื้อย่างก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ชุดใหญ่นี้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ ชุดใหญ่หนึ่งร้อยหกสิบบาท ผักก็เติมได้ไม่อั้นนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ บรรยากาศร้านเขาก็คนเยอะนะฮะ ตอนเย็นๆนะครับ หลังเลิกงานก็มากินเนื้อย่างกันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ร้านต้นเนื้อย่างนะครับ หน้ามหาลัยมทสนะครับ มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ต้นเนื้อย่าง อันนี้บรรยากาศตอนตอนเย็นๆนะฮะ อันนี้คนยังไม่เข้ามานะ ยังไม่เข้ามาเท่าไหร่ เรามาก่อนเขานะฮะ สักพักดึกๆนี่ก็จะมีมีคนเข้ามาเยอะนะฮะ เตาเขาก็จะเสิร์ฟให้เป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะโต๊ะนะฮะ แบบตั้งเป็นเตาแบบนี้เลยนะครับ นี่ลูกสาวคนโตพี่มีนมาแล้วนะฮะ ไปรับพี่มีนมาแล้ว นะครับก็เปลี่ยนเป็นกระทะ ชุดใหม่นะฮะเขาเปลี่ยนกระทะชุดใหม่ให้นะครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาข้างในนะครับเนื่องจากว่าฝนตกนะฮะฝนเริ่ม ปล่อยลงมานะครับ นะครับฝนเริ่มปล่อยๆลงมาก็ย้ายเข้ามาข้างในร้านนะครับ บรรยากาศร้าน ตอนนี้ก็ลูกค้าก็กำลังทยอยมานะครับทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ นะครับก็มีนั่งข้างนอกบ้างฝนก็ ปล่อยๆลงมานะฮะลูกค้าก็เริ่มขยับเข้ามาข้างในนะครับถ้าข้างนอกก็ก็เย็นดีอยู่นะฮะ แล้วก็ตอนตอนดึกสักประมาณประมาณทุ่มเกือบทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มก็จะมีวงดนตรีเพื่อชีวิตนะครับ ก็มาเล่นนะครับ ก็คนก็เริ่มเต็มร้านนะฮะสักประมาณทุ่มสองทุ่มนี้คนเริ่มเริ่มทยอยมานะครับเพราะมีดนตรี นะครับดนตรีสดนะครับเป็นพวกโฟกซองเป็นพวกดนตรีเพื่อชีวิตนะครับมาเล่น มาเล่นขับกล่อมให้ลูกค้า